รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปในรายการ Money Plus นะครับและอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot และรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS นะครับเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนายอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วเชิญได้เลยนะครับแล้วก็แอปพลิเคชัน Money Plus ยังเป็นช่องทางสำคัญในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับมาถึงช่วงประกาศรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเราในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับมีทั้งหมด7รางวัล7ท่านดังต่อไปนี้ครับรางวัลที่7ครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ๊งบิยอนเรื่องเที่ยวเกียวโตนะครับ ได้แก่คุณเกื้อกูลเสือเมืองรางวัลที่5รางวัลที่6เป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ๊งบิยอนเรื่องวางแผนการเงินอย่างไรให้มีเงินไม่ขาดมือและร่ำรวยนะครับได้แก่คุณกฤติยาพไทยสิทธิกุลและคุณปิยวุฒิลาภมหาวงศ์นะครับส่วนรางวัลที่4เป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ๊งบิยอนเรื่องหุ้นปันผลลงทุนสบายใจได้เงินทุกปีนะครับได้แก่คุณอรรถวุฒิบรรทูลนิพิษรางวัลที่3เป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ติ๊งบิยอนเล่มใหม่ล่าสุดนะครับเรื่อง Emotional Equation CEO เปิดสูตรลับสุขเกินล้านนะครับมูลค่า350 บาทนะครับและเล่มนี้ผมให้5ดาวเลยได้แก่คุณลุ่งโรจน์นิ่มสมบุญนะครับส่วนรางวัลที่1และรางวัลที่2เป็นบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ SF สนับสนุนโดย Benz Star Fact ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ2รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งได้แก่ คุณภาวินีเกตธรรมวงศ์คุณภาวินีเกตธรรมวงศ์และคุณทวันรัตน์ลิมปะชัยพงศ์คุณทวันรัตน์ลิมปะชัยพงศ์นะครับทั้ง 7 ท่านเป็นคนเก่งและผู้โชคดีขอแสดงความยินดีด้วยไปตรวจสอบรายชื่อได้อีกครั้งหนึ่งผ่านทางเว็บไซต์ www.youthcareyou.com www.yutcareyou www.youthcareyou.com นะครับส่วนท่านที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับรีบดาวน์โหลดได้เลยนะครับเพราะว่าท่านจะได้เปรียบเวลาให้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับรีบดาวน์โหลดเลยดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS นะครับส่วน 2 วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนั่นเองนะครับส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับไปติดตามดูธีมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในเดือนมิถุนายนนี้นะครับในมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์ Trinity อะไรจะเป็นตัวผลักดันอะไรจะเป็นตัวฉุดบ้างธีมการลงทุนในเดือนนี้ควรจะงัดกลยุทธ์ไหนเอามาใช้นะครับและหุ้นเด่นในมุมมองของทางบริษัทหลักทรัพย์ Trinity ประจำเดือนนี้จะเป็นใครกันบ้างผมเชิญคุณณัฐชาติเมฆมาสินหรือคุณณัฐท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ Trinity ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ชื่อเต็มณัฐชาติแต่ขอเรียกสั้นๆคุณณัฐเหมือนปกตินะครับ
ยินดีครับผม
บอกหล่อเหมือนกันเรียกได้
อ๋อใช่ ไม่ขนาดนั้นครับ
ไม่ว่าเรียกณัฐหรือณัฐชาติยังหล่อเหมือนเดิมนะฮะเรียกอะไรก็ได้นะครับ
ครับ ครับครับผม
งั้นขออนุญาตเรียกคุณณัฐกันแล้วกันนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
คุณณัฐครับทางบริษัทหลักทรัพย์ Trinity มองเทรนด์ทิศทางของตลาดหุ้นบ้านเราในเดือนมิถุนายนเดือนนี้ที่เราคุยกันต้นเดือนเนี่ยทั้งเดือนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงครับจะ
ครับ
sideway ไปทางขึ้นหรือว่า sideway ไปทางลงครับเนี่ย
อ่าครับ ครับก่อนที่จะไป direction นะครับเราต้องรวบรวมปัจจัยหลายๆปัจจัยเข้าด้วยกันนะครับซึ่งปัจจัยที่เรา list มาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยปัจจัยเชิงกดดันค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่าเดือนพฤษภาคมโดยเปรียบเทียบด้วย
ปัจจัยเชิงกดดันคือปัจจัยเชิงลบในเดือนมิถุนายนมีเยอะกว่าเดือนที่แล้วอีกเหรอครับ
ถูกต้อง ใช่ใช่นะครับ
โอ้โหครับ
ก็เลยทำให้เรามองว่าภาพของดัชนีในช่วงของเดือนนี้เนี่ยอาจจะแกว่งตัวในลักษณะของ sideway ถึง sideway down นะครับ
จะเป็นลักษณะ sideway ถึง sideway down
ใช่โดยมองกรอบดัชนีเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับ 1,340 จุดถึง 1,440 จุดครับ
โอ้โหทำไมมันกว้างเป็น100จุดเลยล่ะครับคุณณัฐครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเดือนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์สำคัญหลาย ๆ เหตุการณ์ค่อนข้างที่จะกระจุกตัวหนาแน่นมากนะครับ เราเลยมองว่าความผันผวนของตลาดน่าจะมีสูงขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
นะครับทาง Trinity มองเดือนมิถุนายนจะเป็น sideway ถึง sideway down นะครับ
ใช่ครับ
โดยให้กรอบแนวรับด้านล่าง 1,340 จุดกรอบแนวต้านด้านบน 1,440 จุดนะครับ
ใช่ครับ
มีโอกาสแกว่งเป็น100จุดได้เลยในเดือนนี้นะครับ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับมาไล่เลียงดูเอาปัจจัยเชิงสร้างความกังวลหรือปัจจัยกดดันก่อนแล้วกันนะฮะที่บอกว่าเยอะเหลือเกินเดือนนี้ช่วยไล่เลียงให้ฟังหน่อยครับคุณณัฐครับ
ครับ ครับ ครับผมก็เริ่มตั้งแต่ปัจจัยแรกนะฮะเรื่องของการประชุมเฟดกลางเดือนนี้ก็จะเกิดขึ้นแล้วนะครับในวันที่ 14 ถึง 15 มิถุนายนนะฮะ
ครับ
เหตุผลที่ทำให้เราเป็นกังวลนะครับก็คือว่าณขณะนี้เนี่ยมีนักลงทุนเพียงแค่ 30% เท่านั้นที่คาดว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าสมมุติเฟดเกิดเซอร์ไพรส์ตลาดโดยการปรับขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เรามองว่าอาจจะเป็น negative surprise ต่อคนส่วนใหญ่ได้นะครับ
ครับ
และอาจจะทำให้ตลาดหุ้นเกิดใหม่เนี่ยเผชิญกับแรงกดดันได้เช่นเดียวกัน ก็คืออาจจะทำให้ flow เนี่ยมีการไหลออกจาก region นี้นะครับกลับไปสู่สหรัฐมากขึ้น
นี่เป็นปัจจัยกดดันแรกก็คือถ้าเฟดทำเซอร์ไพรส์ขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่เดือนนี้เลยเดือนมิถุนายนก็จะเป็นปัจจัยกดดันนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ไปดูประเด็นที่2ครับ
ประเด็นที่2นะครับคือเรามองว่าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการโยกย้ายเม็ดเงินนะครับเหตุผลนะครับคือเรามองว่าบอนด์ยิลด์ของไทยเราเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้ในช่วงของเดือนนี้นะครับ
ครับ
จากทั้งประเด็นเรื่องของเฟดเองนะครับและก็จากทั้งประเด็นภายในนะครับนั่นก็คือการออกประมูลพันธบัตรรัฐบาลใหม่กว่า 66,000 ล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่สูงมากนะครับ
ครับ ครับ
การออกประมูลพันธบัตรที่ค่อนข้างสูงเช่นนี้เนี่ยย่อมทำให้บอนด์ยิลด์ในตลาดเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะฮะ
ครับ
และอาจจะเป็นแรงจูงใจนะครับที่ทำให้นักทุนเนี่ยโยกย้ายเงินจากตลาดหุ้นเข้าสู่ตราสารหนี้ในระยะสั้นได้
นะนี่เป็นปัจจัยกดดันตัวที่2นะ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โดนไป2หมัดแล้วนะชักเริ่มออกอาการนะแต่ยังไม่หมดใช่ไหม
ครับยังไม่หมดนะฮะ
โอ้โห
ก็ปัจจัยที่3ที่เรามองนะครับก็คือเรื่องของ
ครับ
MSCI นะครับซึ่ง MSCI เองเนี่ยเตรียมที่จะพิจารณานะครับว่าจะนำหุ้นจีน A-shares เนี่ยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดัชนี Emerging Market หรือเปล่านะครับ
A share นี่คือจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ
ถูกต้องนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้อยู่นะครับแต่ถ้าสมมุติรอบนี้เนี่ย MSCI เกิดตัดสินใจนำเข้าไป ก็อาจจะทำให้หุ้นไทยนะครับรวมถึงตลาดหุ้นอื่นๆในประเทศเกิดใหม่เนี่ยถูกลดน้ำหนักโดยอัตโนมัติ คาดว่า MSCI จะประกาศออกมาในช่วงประมาณสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนนี้นะครับ
โอ้ประมาณกลางๆเดือนพอดีนะฮะโอ้โหเดือนนี้นี่อีเวนต์เยอะนะ
ใช่ใช่ครับ <laughs> เยอะเยอะสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะฮะ
นี่เป็นหมัดที่3นะ
ครับ
หมดยังเนี่ยหมดยังเนี่ย
ได้ เหลืออีกหมัดหนึ่งนะครับเหลืออีกหมัดหนึ่งนะครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้
ใช่ใช่
อะไรครับ
เหตุการณ์สุดท้ายนะครับ ก็น่าจะเป็นจากทางฝั่งของอังกฤษนะครับ หลายคนน่าจะทราบนะฮะ
อ๋อ ปลายเดือนมิถุนายน23มิถุนายนเรื่อง Brexit ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ Brexit นะฮะ ก็คือถึงแม้ล่าสุดนะฮะผลโพลก็ค่อนข้างเอ็นเอียงนะครับ ไปทางที่ว่าอังกฤษเนี่ยน่าจะได้อยู่ต่อใน EU
เอียนเองไปทางอยู่
นะครับ ใช่ แต่ไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ย เราเชื่อนะครับว่าในช่วงใกล้ๆกับวันที่ 23 มิถุนายนเนี่ย ตลาดการเงินทั่วโลกเนี่ยอาจจะมีความผันผวนในระดับที่สูงขึ้นได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยเกิดความผันผวนได้เช่นเดียวกันนะครับ
จะบวกจะลบยังไม่แน่ใจแต่น่าจะสร้างความผันผวนละอย่างน้อยก็เป็นช่วงระยะสั้นๆในช่วงประมาณใกล้ๆจะรู้ผลประชามติใช่ไหม
ใช่ครับ ก่อน ถูกต้องใช่ครับ
ว่าอังกฤษจะอยู่หรือจะไปนะในการร่วมกับทาง
ใช่ครับ
EU นะครับ
ใช่ครับ
23 มิถุนายนเอางี้ผมถามงี้แล้วกันนะครับในเดือนมิถุนายนสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราธีมการลงทุนที่น่าสนใจในเดือนนี้เนี่ยนะครับมีธีมไหนบ้างไหมครับคุณณัฐ
ครับ ธีมการลงทุนนะครับ เรามอง2ธีมที่น่าสนใจนะครับผมขอไปที่ธีมแรกก่อนนะครับธีมแรกนะครับ
ครับ
เรามองว่าด้วยความไม่แน่นอนนะครับ เกี่ยวกับนโยบายการเงินของเฟดซึ่งถ้าสมมุติว่าเฟดเซอร์ไพรส์ขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ย เรามองว่าค่าเงินบาทเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนค่า
เงินบาทน่าจะอ่อน
รวม ใช่ครับ รวมไปถึง bond yield เนี่ยน่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นได้อีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นไหนก็ตามนะครับที่ได้ประโยชน์ได้ sentiment เชิงบวกจากการอ่อนค่าของเงินบาท หรือการปรับตัวขึ้นของ bond yield เนี่ยก็กลุ่มที่เรามองว่าน่าจะ outperform ตลาดได้ในเดือนนี้
หุ้นกลุ่มที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากประเด็นนี้เนี่ยมีใครกันบ้างครับคุณณัฐครับ
ครับถ้าพูดถึงบาทอ่อนนะครับ เราก็มองไปยังกลุ่มส่งออกเป็นลำดับแรกนะครับก็มีทั้งกลุ่มอาหาร
ครับ
แล้วก็กลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับ
อาหารเองนะครับ เรามองไปยังตัวของ CPF นะครับ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะมันเกี่ยวกับราคาหมูราคาไก่ป่ะ
เกี่ยวด้วยนะครับ ถ้านักลงทุนได้ลองติดตามนะครับ ราคาของสัตว์บกในประเทศเนี่ย ตั้งแต่ไตรมาสที่1เนี่ยมีการทยอยฟื้นตัวอย่างชัดเจน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจากการส่งออกที่สูงขึ้นด้วย ซึ่งก็เลยทำให้ราคาตรงนี้เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมานะฮะ ก็เลยเป็น benefit นะครับกับบริษัทที่ทำพวกธุรกิจฟาร์มสัตว์บกด้วยครับ
ครับ CPF บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
ทางบริษัทหลักทรัพย์ Trinity Recommend ซื้อถือหรือขายครับ
เรา recommend ซื้อนะครับ
ครับ
ราคา target price ของเราอยู่ที่ 30 บาทนะครับ ก็ในช่วงสั้นเนี่ยราคาในกระดานเนี่ยอาจจะ ใกล้เคียงนะครับกับราคาเป้าหมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะรอซื้อเมื่ออ่อนตัวก็ได้ครับ
ซื้อเมื่ออ่อนตัวนะครับสำหรับ CPF บริษัทหลักทรัพย์
ใช่ครับ
Trinity ให้ราคาเป้าหมายไว้30
ใช่ครับ
บาทนะครับ
ใช่ครับ
มาดูหุ้นเด่นตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาในกลุ่มอาหารนะครับ ก็ตัวของ TU ไทยยูเนียนนะครับ
ครับ
เราแนะนำซื้อนะครับ ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 23 บาทครับ
ไทยยูเนียนหรือว่า TUF เดิมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ปัจจุบันก็ใช้สัญลักษณ์ TU
ใช่ฮะ
ไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
จุดแข็งของ TU เด่นๆจริงๆเนี่ยตรงไหนครับ
ธีมคล้ายๆกันเลยนะครับ เรามองเรื่องของธุรกิจกุ้งนะครับที่ฟื้นตัวมาจากที่ต่ำมากๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะช่วยมา drive earnings ของ TU ในส่วนของปีนี้ได้ครับ
ครับและคอมเมนต์ซื้อ TU ไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ราคาเป้าหมายของ TU เราให้ไว้ 23 บาทนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกับ CPF นะครับ ก็คือราคาในกระดานเนี่ยค่อนข้างใกล้กับราคาเป้าหมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะรอซื้อเมื่ออ่อนตัวได้ครับ
ซื้อเมื่ออ่อนตัวสำหรับ TU นะครับ
ใช่ครับ
ราคาเป้าหมายที่ Trinity ให้ไว้คือ23 บาทนะครับ
ครับ
ขยับต่อมาน่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มอาหารเช่นกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เป็นตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้นะครับเราเลือกตัวของ
ครับ
Thai Food Group นะครับ หรือว่า TFG นะครับ
ครับ
ซึ่งหากอ้างอิงราคาเป้าหมายของ Consensus ตอนนี้ให้ Target อยู่ประมาณ 2 บาท 40 สตางค์ ก็ยังมี Upside อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันแถวๆ
ครับ
2 บาทนะครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเข้าตลาดไปไม่นานนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้กำลังจะมีอนาคตสดใสอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับคอนเซนซัสให้ราคาเป้าหมายไว้ที่2บาท40 สตางค์นะครับ
ใช่ครับ
สำหรับ TFG หรือว่าไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
ผ่านไปแล้ว3จากธีมนี้นะครับ
ครับ
เห็นบอกว่าเงินบาทอ่อนๆเนี่ยยังไงยังไงหุ้นในกลุ่มส่งออกเนี่ยก็จะต้องได้รับอานิสงส์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็น่าจะอยู่ในกลุ่มส่งออกใช่ไหมครับคุณณัฐ
ใช่ ก็อย่างที่เรียนไปนะฮะ เรามีกลุ่มอาหาร แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะได้ประโยชน์เหมือนกันก็คือกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ซึ่งอิเล็กทรอนิกส์เองก็น่าจะมี earnings momentum ที่ดีในช่วงไตรมาสที่ 2 ไตรมาสที่ 3 นี้ด้วย
ครับ
นะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยเราก็เลือกตัวของ KCE กับ SVI มาเป็น Top Pick ครับ
KCE Electronics จำกัดมหาชนและ SVI จำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ใช่ครับ
แต่ละบริษัทเนี่ยจุดเด่นนอกจากอานิสงส์จากเงินบาทอ่อนแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวของเขาเนี่ยจุดเด่นสำคัญอยู่ตรงไหนครับคุณณัฐ
ตัว KCE เนี่ยเรามองว่ากำไร Q3 นะครับน่าจะเป็นจุดสูงสุดของปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางของกำไรในช่วง
ครับ
2 ไตรมาสข้างหน้าเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่
อืม
นะครับ แล้วก็แนวโน้มธุรกิจหลักของเขาเนี่ยก็คือธุรกิจ PCB ในอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยยังคงเติบโตต่อเนื่องด้วย ก็น่าจะเป็นจุดเด่นของตัว
ครับ
KCE เนี่ยครับ
แล้ว SVI ล่ะครับ
SVI นะครับ หลังจากที่เขาเทคกิจการในออสเตรีย ในช่วงถัดไปเนี่ยน่าจะเริ่มมี benefit จากการเข้าซื้อเข้า take กิจการตรงนี้เนี่ยเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆครับ
และคอมเมนต์ซื้อทั้ง KCE และ SVI นะครับ
ใช่ครับ
KCE ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
นะครับเป้าหมายนี้ของเราให้ไว้อยู่ที่ 93 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ยยังคงมี upside อยู่นะครับ แนะนำซื้อนะครับสำหรับตัวของ KCE ยังมีปัจจัยบวกอีกอันนึงที่รออยู่นะครับนั่นก็คือการเตรียมที่จะถูกเข้าคำนวณใน
ครับ
Set 50 รอบถัดไปด้วย
อืม
นะครับ ซึ่งทาง Trinity เราเนี่ยก็ forecast ไว้นะครับว่า KCE น่าจะถูกนำเข้าได้ในรอบนี้ครับ
Story บวกอีกด้านหนึ่งนะครับ เตรียมเข้า
ใช่
Set 50 นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับขยับไปดูที่ SVI ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
SVI อ้างอิงจาก Consensus นะครับ ตอนนี้ Consensus ให้ไว้อยู่ที่ประมาณ 5 บาท 80 สตางค์ ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันแถวๆ 5 บาทก็ถือว่ามี upside พอประมาณเลยทีเดียวครับ
ซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ มีหุ้นในกลุ่มอาหารและก็ส่งออกแล้วนะครับ ในธีมนี้เนี่ยยังมีบริษัทที่น่าจะได้รับอานิสงส์อีกด้วยไหมครับ
ครับผมก็ในธีมนี้นะฮะถ้าหากเฟดมีการเซอร์ไพรส์ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ
เรามองว่า bond yield ทั่วโลกนะครับน่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าสมมุติ bond yield ปรับตัวขึ้นจริงนะครับก็อาจจะส่งผลบวกต่อหุ้นในกลุ่มประกันภัยด้วยนะครับซึ่งเราก็มองไปยังตัวของ
อ๋อครับ
BLA
บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
แต่ว่าผลประกอบการล่าสุดอาจจะไม่ค่อยสวยนักใช่ไหมครับ
ใช่ Q1 ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เรามองว่าอาจจะเป็นจุดต่ำสุดของปีนี้นะครับเพราะว่าทิศทางของ
เออ อืม ครับ
bond yield ในช่วงถัดไปถ้ามองภาพทั้งปีเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัว sideway ถึง sideway up ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้น่าจะทำให้ BLA มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะทยอยกลับสำรองในช่วงถัดไปครับ
ครับ ครับ Recommend ซื้อ BLA กรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ
ครับอ้างอิงราคาของ Consensus นะครับอยู่ที่ประมาณ
ครับ
40 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาปัจจุบันใกล้เคียงแล้วนะครับก็อาจจะรอซื้อเมื่ออ่อนตัวครับ
ครับ ซื้อเมื่ออ่อนตัวสำหรับ BLA นะครับ
ใช่ครับ
ราคา Consensus ให้ไว้ที่ 40 บาทสำหรับราคาเป้าหมายนะครับ
ใช่ครับ
และนี่คือธีมแรกนะครับแหมดูเวลาแล้วต้องด่วนจีเลยไปที่ธีมที่ 2 ครับ
ครับผมธีมที่2นะครับเรามองว่าหากจะต้องเลือกหุ้นในสภาวะที่ Set Index อยู่ในเลเวลที่ค่อนข้างแพงแล้วเนี่ยอาจจะต้องเลือกหุ้นที่ laggard นะครับและยังมี
อืม
valuation ที่น่าสนใจนะฮะ
ครับ
ซึ่งกลุ่มหนึ่งที่เรามองเนี่ยก็คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับ
ครับ
ที่ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยยังมีปัจจัยสนับสนุนในเรื่องของการทยอยประมูลโครงการภาครัฐต่างๆด้วยนะครับก็เราก็เลยเลือกมา2บริษัทนะครับก็คือตัวของ
อืม ครับ
CK และก็ตัวของ Unique ครับ
ช.การช่างจำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ
Recommend ซื้อช.การช่างนะครับ
ใช่ครับ
ราคาเป้าหมายครับ
ราคาเป้าหมายของเราให้ไว้อยู่ที่30 บาทครับ
ซื้อได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับเพราะว่ายังมี upside อยู่ครับ
ยังมี upside อยู่นะครับ
ใช่ครับ
ซื้อช.การช่างราคาเป้าหมาย 30 บาทนะครับ
ใช่ครับ
มาถึงหุ้นเด่นในธีมนี้ตัวสุดท้ายแล้วครับ
ตัวสุดท้ายก็เป็น Unique นะครับซึ่งก็น่าจะ benefit จากเรื่องของโครงการประมูลเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
อันนี้อ้างอิงนะครับจาก Consensus นะครับราคา Target อยู่แถวๆประมาณ 21 บาท 50 สตางค์นะครับ ก็ถ้าเทียบกับราคาในกระดานปัจจุบันแถวๆ17 บาทเนี่ยก็ยังมี upside ก็แนะนำซื้อได้ครับ
และคอมเมนต์ซื้อบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ
ราคา consensus เนี่ยให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 21 บาท 50 สตางค์นะครับ
ครับผม
นี่คือหุ้นเด่นในมุมมองของทาง Trinity ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ
ครับผม
ประกอบด้วยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน ไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชน KCE Electronics จำกัดมหาชน SVI จำกัดมหาชน บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน และบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชนนะครับ
ใช่ครับ
จะฝากอะไรเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับผมก็มองภาพของเดือนมิถุนายนนี้นะครับตลาดหุ้นของไทยเราเองเนี่ยคงจะมีความผันผวนมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากปัจจัยภายนอกนะครับที่จะมีทั้งเรื่องของเฟดเองนะครับเรื่องของ MSCI แล้วก็เรื่องของการลงประชามติของอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสภาวะที่ Sendex นะครับเทรดที่ forward PE 15 เท่ากว่าไปแล้วเนี่ยเรามองว่าจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่อาจจะต้องเลือกหุ้นที่ยังคง laggard ตลาดอยู่นะครับซึ่งกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะส่วนอีกธีมการลงทุนหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับเราก็มองไปยังกลุ่มที่น่าจะทนต่อแรงเสียดทานได้หากสมมติเฟดเนี่ยมีการเซอร์ไพรส์ตลาดโดยการขึ้นดอกเบี้ยก็มองไปยังกลุ่มส่งออกนะครับแล้วก็กลุ่มประกันที่น่าจะได้ประโยชน์หากค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าแล้วก็หากตัวของ bond yield มีการปรับตัวขึ้นตามที่เราคาดไว้จริงครับ
เอาละครับชัดเจนนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณนัทครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณณัฐชาติเมฆมาสินผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ ทรีนีตี้ นะครับมาคุยให้ฟังมาให้ความรู้เรื่องธีมการลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราในเดือนมิถุนายนนี้นะครับและก็มอบหุ้นเด่นในมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์ ทรีนีตี้ ไว้ด้วยประกอบด้วยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย30 บาทบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย23 บาทบริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย2บาท40 สตางค์บริษัท KCE Electronics จำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย93 บาทบริษัท SVI จำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย5บาท80 สตางค์บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย40 บาทบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย30 บาทและบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย21บาท50 สตางค์นะครับไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง